เราฟัง case study กัน ลูก นายแพทย์วุฒิพันธ์แซ่เล้าเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เตียกับแม่ของผมเป็นคนจีน เตียมาจากเมืองจีน ส่วนคุณแม่เป็นคนจีนที่เกิดในเมืองไทย เตียเป็นคนที่ไม่ทำบุญกับพระ แต่จะเน้นการกตัญญูต่อบิดามารดา เตียเป็นคนที่แข็งแรงมาโดยตลอด แต่ต่อมามีอาการแน่นที่ท้อง ลูกๆพาไปหาหมอในเมือง โคราช คุณหมอสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ลูกๆก็ไม่เชื่อ ได้พาเตี่ยเข้ามารักษาในกรุงเทพ ในวันที่วินิจฉัยอาการเป็นวันที่ มีการประชุมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ทางเดินอาหารทั้งโรงพยาบาล และผมกับพี่ชายที่เป็นแพทย์ก็ได้เข้าไปร่วมฟังด้วย แพทย์ทุกคนสรุปว่า เตี่ยไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่เป็นนิ่วในทางเดิน น้ำดี และได้เอานิ่วออก อีก1 เดือนต่อมา อาการเหมือนเดิม ได้พากลับมาหาหมออีก แต่คราวนี้คุณหมอที่กรุงเทพคนเดิม บอกว่าเป็นมะเร็งทางเดินน้ำดีระยะสุดท้ายแล้ว และเตี่ยก็เสียชีวิตที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2544 ตลอดชีวิต เตี่ย ไม่เชื่อ เรื่องนรกสวรรค์ พี่สาวที่ดูแลใกล้ชิดได้เล่าว่า ก่อนเสียชีวิตประมาณ1 เดือน เตี่ยเห็นคนตัวดำนุ่งผ้าสีแดงมายืนให้เห็น คืนนี้ไปเห็นกันมันดีไหม หลังจากเตี่ยเสียชีวิต แม่ก็ได้มาอยู่ที่กรุงเทพ และผมกับพี่สาว แต่พยายามพาแม่มาทำบุญที่วัด ในวันบุญใหญ่ และก็พามาถวายสังฆทาน ผมพยายามสอนให้แม่ทำสมาธิ แต่แม่ทำไม่ได้ เนื่องจากหูไม่ได้ยินข้างหนึ่ง อีกข้างก็ได้ยินไม่ชัด เวลาคุยต้องพูดดังๆหลายหลายครั้ง และความจำเสื่อมประมาณ1 เดือน ก่อนเสียชีวิต แม่ป่วยเป็นโรคปอดบวม ไม่รู้สึกตัวไป2 วัน ตลอดระยะเวลาที่ป่วย แม่จะเห็นภาพผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว และภาพปลาแมลงต่างๆโดยที่พี่สาวที่ดูแลอยู่ด้วยน่ะมองไม่เห็น ผมยังนิมนต์พระมารับปัจจัยทอดกฐิน สร้างอาคารภาวนาที่บ้าน หลังจากนั้นแม่ก็มีอาการดีขึ้น อย่างรวดเร็ว เดินได้ ทานข้าวได้ แต่น้อยลง และไม่เห็นภาพผู้ที่เสียชีวิตและภาพแมลงต่างๆครั้งสุดท้าย ผมพาแม่มาวัดในวันที่3 สิงหาคม 2546 ตอนเช้าแม่ตื่นมาตามปกติและหิวข้าว แม่ กินข้าวได้มากกว่าทุกวัน แล้วก็บอกว่าง่วงนอน พี่สาวจึงให้แม่นอนเล่นสักพักใหญ่ พี่สาวเอะใจได้ไปดูจึงพบว่า แม่เสียชีวิตแล้ว ด้วยอาการสงบ คำถาม ตอนนี้เตี่ยกับแม่ เสียชีวิตแล้วไปอยู่ณที่ใด วิบากกรรมใด ผมจึงมาเกิดในครอบครัว ที่ไม่เชื่อในพระพุทธศาสนาเลย วิบากกรรมใด ทำให้หมอวินิจฉัยโรคของเตี่ยผิดพลาด ทั้งที่เป็นแพทย์ผู้ชำนาญ ภาพผู้เสียชีวิตไปแล้ว ภาพแมลง และภาพต่างๆที่แม่เห็น เกิดจากประสาทหลอนหรือว่าเห็นจริง ภาพคนนุ่งผ้าแดง ที่เตี่ยเห็นก่อนเสียชีวิต เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ใช่หรือไม่ครับ เรามาฟังกันฝันในฝัน เพื่อที่ จะได้ทำให้เราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมได้ดีขึ้น เตี่ย ก่อนตาย ได้เห็นเจ้าหน้าที่นุ่งหยักรังสีแดงมาหา เพื่อจะพาไปยมโลก มาก่อน1 เดือนเลยนะ เมื่อ3 เฮือก สุดท้ายแล้ว ก็หลุดออกมาจากกายหยาบ ได้อยู่กับครอบครัว1 วัน แล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลกเลย คือพอวันที่2ก็เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปเลย ซึ่งทำให้เตี่ยตกอกตกใจมาก เพราะแต่เดิมเนี่ย เตี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แถมระหว่างทาง ที่เจ้าหน้าที่ พาไปนั่นน่ะ ได้เห็นคนอื่น ที่ถูกเจ้าหน้าที่ ยมโลก ที่หน้าตาน่าสะพรึงกลัว ลากตัวมามากมาย และได้เห็นไฟนรกยมโลกลุกโชน ได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญโหยหวนตลอดทาง ทำให้เตียขาสั่น ทำอะไรนะไม่ถูก เจ้าหน้าที่ ต้องฉุดกระชากลากตัวเตี่ยไป แล้วก็ไปรออยู่ที่หน้าโรงพิพากษา จนถึงคิวที่ต้องเข้าไป กายเตี่ยล่อนจ้อน นั่งคุกเข่า ต่อหน้าพญายมราช และทีมงานของพญายมราชในนั้น ได้ถูก ตรวจสอบบัญชีบุญบาป เพราะว่าเตี่ยเป็นคนตระหนี่ ไม่เชื่อบุญบาป และมักโกรธขี้หงุดหงิด สูบบุหรี่เป็นอาจินกรรม และผิดศีลข้ออื่นประปราย เช่นฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นต้น แต่บุญที่ลูกบวช และทุกบุญที่ลูกทำให้ในสมัยที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่คุ้มไว้ จึงถูกส่งตัวกลับมาโลกมนุษย์ เป็นผีเปรต คือ <laughs> กึ่งผีกึ่งเปรตหิวโหยผิวดำผอมแห้ง และเนื้อตัวเน่าเหม็น ต่อมาก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็มีสภาพที่ดีขึ้น คือทรมานน้อยลง แต่ยังไม่พ้นกรรม ที่ผิวเน่าเพราะชอบตำหนิ ในเรื่องการทำบุญกุศลของลูก และติเตียนพระ นี่ต้องระวังนี่จะเรื่องนี้สำคัญ ให้ลูกทำบุญไปให้ท่านบ่อยๆก็จะมีสภาพ ดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ส่วนแม่ ตอนก่อนตาย ได้เห็นกรรมนิมิต คือญาติที่ตายแล้ว ปลาที่ตัวเคยฆ่าทำอาหาร และแมลงที่ตัวฉีดยาฆ่า แต่ด้วยบุญที่ลูกพยายามทำให้แม่ เพื่อให้แม่มีส่วนร่วมในการทำ จึงส่งผล ทำให้แม่หลับไปอย่างสบายไม่ทรมาน หลังจากตายแล้ว บุญที่ลูกทำให้หลังจาก7 วัน ทำให้แม่ไปเป็นเทพธิดา ที่เกิดในวิมานทองของคนอื่นชั้นดาวดึงเฟส3ในฐานะบริวาร เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบริวารมี2ประเภท บริวารที่เกิดขึ้นดีบุญ ของเจ้าของวิมาน กับบริวารที่เกิดขึ้นจากผู้มีบุญน้อยกว่าไม่มีวิมานจะอยู่ก็ไปอาศัย ส่วนคุณแม่เนี่ยไปเกิด ใน ห้องโถงของ เจ้าของวิมานหนึ่ง ที่อยู่ที่ เฟส3 ไปเกิดในห้องโถงเกิดมาปุ๊บก็นอนแล้วลืมตาขึ้น แล้วก็เจ้าของวิมานก็จะจัดที่ให้ อยู่ จะมีที่อยู่ที่อะไรต่างๆ แตกต่างจาก บริวารที่เกิดจากบุญ แต่ก็ จะอยู่ในฐานะที่ดีกว่าบริวารที่เกิดจากบุญ เพราะเป็นบริวารที่ไปจากมนุษย์ ที่มีบุญน้อย อาจจะไปเกิดตรงนั้นแล้วเขาก็จะจัดสรรให้อยู่ ตรงนั้นตรงนี้อะไร ที่ลูกเกิดในครอบครัวที่มีความเชื่อในพระพุทธศาสนาก็เพราะ ในอดีตชาติ ลูกเป็นคนมีนิสัยใจร้อน ดื้อ แล้วก็มีทิฏฐิมานะ ในช่วงวัยหนุ่ม ไม่ชอบให้ใครมาแนะนำ เคยบวชสร้างบารมีกับหมู่คณะ แต่เพราะอัธยาศัยดื้อๆนั่นแหละ และมีทิฏฐิมานะต่อมาจึงลาสิกขาเพราะไม่ชอบให้ใครมาแนะนำคือทนต่อคำสั่งสอน ของผู้อื่นไม่ได้ แล้วก็ไปแต่งงาน มีครอบครัว ต่อมาได้เห็นโทษภัยในชีวิตฆราวาส จึงย้อนกลับมาเป็นผู้นำบุญในหมู่คณะอีก ด้วยใจที่ใสกว่าเดิม เพราะกรรมดื้อรั้นและมีทิฏฐิมานะนี่แหละ จึงทำให้มีวิบากกรรมเกิดในครอบครัวที่ ไม่มีความเชื่อในพระพุทธศาสนา ที่แพทย์ผู้ชำนาญโรควินิจฉัยโรคของเตี่ยผิดพลาด เพราะกรรมบดบัง คือกรรมในอดีตชาติท่านจะเป็นคนมักโกรธ ฆ่าสัตว์ทำอาหาร แล้วก็ฆ่าแล้วก็เอาไว้ขายเขาฆ่า กอบกับท่านหมดอายุไขพอดี จึงทำให้มีเหตุการณ์เช่นนี้จ้ะคือกรรมบัง กรรมบังทำให้ หมอวินิจฉัยโรคไม่ออก ไม่ว่าจะหมอเชี่ยวชาญขนาดไหนก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องเคสสตี้ย่อๆสำหรับคืนนี้
สาธุ